สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในมาตราแม่กนนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบสอง นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบสอง มาตรากน ให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้ เทียน ทอเอียนอ อ่านว่าเทียน ช้อน ชออนอชอน ชอนไม้โท อ่านว่าช้อน คำว่าเทียน ช้อน มีส่วนที่เหมือนกันคือ มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ความรู้เรื่องมาตรากน มาตรากน หรือแม่กน คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น ฝน บ้าน เพื่อน หวาน คำที่มีเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เป็นตัวสะกดนะคะ เช่น เหรียญ คุณ เนน ตาล วาน ต่อไปค่ะเด็กๆ ไปดูหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากน เพื่อน พอเอือนอเพื่อน เพื่อนไม่เอก เพื่อน เหรียญ หอรอเอียนยอ เหรียญ คุณ คออุนอ คุณ เนน นอเอรอ เนน ตาล ตออาลอ ตาล วาน วออาลอ วาน จะออกเสียงเป็นนอหนูนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อหนึ่งให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน คน ฟัน ตุน เปลี่ยน ถนน หาร บุญ เพ็ญ เชิญ ขวัญ กราน ครวน โจร พร เวร สาร พาน ผล กลน บอล วุ้นเส้น เพื่อนเล่น คนพลาน การบ้าน สัญญาณ โบราณ ประมาณ อาหาร รางวัล เกื้อกูล วันสำคัญ ชวนกันอ่าน นิทานพื้นบ้าน ฉันกินหวานเย็น เด็กๆฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ให้เด็กๆทำหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ข้อสอง ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมในช่องว่าง เราไปอ่านคำที่กำหนดกันเลย มัน มอะนอมัน ลิ้น ลออินอลิน ลินไม่โทลิ้น ชิ้น ชออินอชิน ชินไม่โทชิ้น เรียน รอเอียนอ เรียน หวาน หอวออานอ หวาน กุล กออุนอ กุล อ่านอีกรอบนะคะ มัน ลิ้น ชิ้น เรียน หวาน กุล ไปดูคำแรกนะคะ คำข้างหลังคือ จออีจี จีไม่เอกจี เติมอะไรคะเด็กๆ ลิ้นค่ะ ลิ้นจี ต่อไป ทออุทุ ทุอะไรคะ ทุเรียน เติมคำว่าเรียนนะคะ คำข้างหลัง กอแอวอ แก้ว อะไรแก้วเอ่ย มันแก้วค่ะ เติมคำว่ามัน คำด้านหลัง ชอเอียงอ เชียง อะไรเชียงคะเด็กๆ กุนเชียง เติมคำว่ากุนค่ะ คำว่าลออูกอ ลูก ลูกอะไรคะ ลูกชิ้น ชออีนอชิน ชินไม่โท ชิ้น ต่อไปค่ะ นออำนำ นำไม่โท น้ำ น้ำอะไรคะ น้ำหวานนั่นเองค่ะ เราไปอ่านคำที่เราเติมอีกรอบนะคะ ลิ้นจี ทุเรียน มันแก้ว กุนเชียง ลูกชิ้น น้ำหวาน ต่อไปข้อสามให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ เราไปดูคำแรกนะคะ คำว่า กิน เด็กๆ แยกส่วนประกอบของคำ ได้แก่พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์นะคะ คำที่สอง นอน คำที่สาม หวาน คำที่สี่ เขื่อน คำที่ห้า ผล พยัญชนะต้นของคำว่ากิน ก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ สระก็คือสระอิ ตัวสะกดก็คือนอหนู วรรณยุกต์ไม่มีให้เด็กๆขีดแดดเลย ต่อไปให้เด็กๆทำคำต่อไปด้านล่างเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำเพียงแค่หน้าเดียว เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆไปส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้นจัดเตรียมไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ